ไปพรุ่งนี้อะไรจะไป เปิดขึ้นมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือนั่งคุยกับนายกอยู่เลขา นั่งคุยเรื่องงานกันอยู่แล้วก็ผอ.คลังสมาชิกอีก
ครับ
เทศบาลอีก3 คน4 คน
ฮะ นั่งคุยอยู่ที่ไหนครับ
นั่งคุยอยู่ที่ชั้น3ห้องทำงานของท่านเลขา
ครับ
แล้วก็นั่งคุยอยู่ ปลัดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ พรวดเข้าไป
อืม
ซัด คือ ทำร้ายร่างกายผมอะ
ครับ
เราก็ใช้มือกันอย่างเดียวนั่งกับเก้าอี้ยืนไม่ทันเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ ตอนนั้นเขา ใช้มีอาวุธอะไรไหมฮะ
ใช้มืออย่างเดียวครับ
ต่อยไปกี่ทียังไงฮะ
ต่อยประมาณเป็น10 ทีเหมือนกัน
อืม
สายสีก็บังอย่างเดียว
อืมครับแล้วส่วนสาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรยังไงฮะตรงนี้
สาเหตุที่ไม่รู้เลยครับว่ามาจากอะไร เพราะว่าไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยพรวดเข้ามาก็ซัดเลย
เข้ามานี่ต่อยเลย
ครับผม
อืมแล้วตอนนั้นมีนั่งกันอยู่กี่คนครับในห้อง
นั่งวัน7 คนผอ.คลัง นายกเลขานายกสมาชิกอีก3 คน
ครับ
ผอ.ช่างออกไปแล้วแต่ประมาณ6 คน6 คน
ครับ
ครับผม
แล้วตัวนายกกับท่านปลัดเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม
นายกกับปลัดก็ไม่มีแต่ ส่วนตัวผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ว่าน่าจะจากเรื่องงานหรือเรื่องอะไรผมยังไม่ทราบสาเหตุ
ยังไม่รู้ตรงนี้
ยังไม่รู้
แล้วหลังจากที่ ช่วงที่ ชุลมุนหรือเกิดเหตุเนี่ยมีใครเข้ามาห้ามอะไรไหมฮะ
มีท่านนายกก็ห้ามท่านเลขาห้ามแล้วก็พวกสมาชิกผอ.คลังทุกคนห้ามหมดแหละห้ามแล้วก็ลากเขาออกไป
ครับ อืมแล้วหลังก่อเหตุแล้วปลัดไปไหนครับตอน
ลงไปข้างล่างแล้วก็
อืม
ไป มีการเอาปืนมาโชว์ด้วยไปหยิบปืนโชว์
อืม
ที่ลงไปชั้น2ห้องทำงานเขาแหละ
ครับ อืมไปหยิบปืนมาด้วยแล้วมีการพูดข่มขู่อะไรไหมฮะตรงนั้น
ครับ ก็คือออกไปแล้วเขาก็ไปผมก็ไม่ได้ผมอยู่ในห้องที่เดิมก็เลยไม่รู้ว่ามีการพูดอะไรหรือเปล่าแต่ว่า
อืม ครับ
เอาปืนมาโชว์ผอ.คลัง
ครับ
แบบแล้วผอ.คลังก็ขึ้นมาเตือนผมว่าระวังตัวอย่าเพิ่งลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วตอนนี้ตัวท่านรองนายกมีบาดแผลตรงไหนบ้าง
มีบาดแผลตรงปากกับหัว โนหมดเลย
อืมครับผม
ครับ
นี่ได้เข้ามาแจ้งความ
ครับได้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ว่าไปเลย
อืม
ซัดอย่างเดียวปับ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 
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นยังไงแล้วที่มีรองนายกคนหนึ่งไปแจ้งว่าท่านปลัดเข้าไปทำร้ายร่างกายมีการชกต่อยนี่เป็นยังไงฮะ
อ๋อมันมีปัญหาเรื่องส่วนตัวกัน
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นอะไร
ครับ แล้วเราได้เข้าไปทำร้ายจริง
จริง
จริง ได้มีการพูดคุยกันก่อนไหมครับก่อนหน้านี้
ไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยเลย ปัญหานี่คือสามารถที่เราจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นปัญหาแบบไหนลักษณะไหนยังไง
มันเป็นเรื่องส่วนตัวกันนะส่วนตัว
ครับ แล้วตอนนี้เขามีการไปแจ้งความแล้ว ว่า ท่านปลัดได้เข้าไปทำร้ายร่างกายตรงนี้ ท่านปลัดจะดำเนินการไงต่อไปฮะ
ก็เดี๋ยวไปมอบตัวถ้าเขาแจ้งความแล้วถ้าตำรวจมาก็มอบตัว
ครับ อืมครับผม
ก็นี่แหละให้ไปขอหนังสือขอไงแล้วก็ไปขอ แอน